ครั้งหนึ่ง ลานแห่งนี้เคยคึกคักมาก่อน แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
อ๊อฟไปตักน้ำให้พ่อหน่อยลูก
ไม่ว่างผมเล่นเกมอยู่
เอ้าไอ้นี่เนี่ย
ถ้าพ่อหิวพ่อไปตักกินเองดิ
นิสัยมันลงข้างมากเลยนะ
แม่คะ คุณครูให้หนูประดิษฐ์พวงกุญแจแม่สอนหนูหน่อยนะคะ
แม่ไม่มีเวลาแล้วค่ะ แม่จะต้องไปทำงาน ลูกดู YouTube ไม่งั้นก็ถามเพื่อนนะคะ แม่ต้องไปแล้วค่ะ แม่รีบนะคะ
แต่แม่ไม่เคยมีเวลาให้หนูเลย
เสียพันเองแล้วว่ะเพื่อน พนันก็มีได้มีเสียนะเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มาดิวะมาดิวะ
ดีมาดิ
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
เพื่อนเราไปเตะบอลกันเถอะ
ไม่ไม่ไม่เราเล่นเกมอยู่
แล้วนายล่ะ
ไม่ไม่เราลงแรงอยู่
ช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยโทรศัพท์ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหยุดไปไปไป อ้าว นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะมาร่วมกันสร้างลานกิจกรรม เพื่อแก้ปัญหาติดเกมติดยาเสพติดติดการพนัน ออนไลน์
แล้วเราจะเอาทุนมาจากไหนครับผู้ใหญ่บ้าน
เราต้องร่วมกันครับ
ดิฉันขออนุญาตไม่เข้าร่วมนะคะ เพราะว่าดิฉันมีงานที่ต้องทำมากเลยค่ะ
ผมก็ไม่เข้าร่วมครับ ผมไม่มีเวลา
เอานี่เดี๋ยวก่อนแต่งตัวแบบนี้จะไปไหนเนี่ย
ไปไหนก็เรื่องของหนูป่ะ
อ้าวแล้วพูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไง
ปกติแม่ก็ไม่เคยสนใจหนูอยู่แล้วนี่
ตังหายไปไหนเนี่ย เมื่อวานยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลย อ๊อฟเห็นตังพ่อไหมลูก
ไม่ครับ
อะไรอยู่ในมือ
เปล่าครับ
ไหนพ่อดูหน่อย นี่มันตังพ่อนี่อ๊อฟ ขโมยทำไมครับ
ถ้าผมไม่ไปคืนเขาเขาจะมาฆ่าผมครับ ผมขอโทษครับพ่ออย่าทำอะไรผมเลยครับ
พ่อขอโทษออฟ ที่พ่อไม่มีเวลาให้ออฟเลย พ่อสัญญา พ่อจะดูแลออฟให้ดีกว่านี้
เฮ้ยเพื่อนแชร์เน็ตให้กูหน่อยดิ
นี่กูก็หมดเหมือนกันว่ะ
เอาเหี้ยแค่ค้างเลยเนี่ยโอ้
แม่กูไม่ตังมาเติมซะด้วยโอ้
แม่กูก็ไม่ตังมาเติมเหมือนกันทำไงดีวะ
เสียงเลยว่ะ
โอ้กูแพ้เลย
โอ้
หัวร้อนเลย
ใจเย็นๆสิจ้าเด็กๆ ต่อไปก็ไม่ต้องเล่นเกมกันก็ได้
ทำอะไรล่ะครับ
เราก็จะมีลานกิจกรรมสนุกๆให้เล่นกันไง
จริงเหรอครับ
จริงสิ แต่ว่าเราต้องร่วมมือกันนะ
โอเคครับ
โอเค
เย้ เย้
เอ้าทำไมมาเล่นฟุตบอลอยู่กลางถนนเนี่ยลูก
ผมไม่มีที่เล่นให้เพื่อนเล่นครับ
อ๋ออย่างนี้ เดี๋ยวลุงจะพาทำลานกิจกรรม แล้วเรามาเล่นฟุตบอลด้วยกัน แล้วหาเพื่อนมาเล่นเยอะๆดีไหม
ดีครับขอบคุณครับ
ไหนเราลองมาเล่นดิ นี่แชมป์เก่าแล้วเนี่ยแชมป์ระดับหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
คุณน้าครับ
ว่าไงลูก
ให้ว่าผมช่วยไหมครับ
ดีเลยช่วยกันหลายๆคนจะได้เสร็จเร็ว
โอเคครับไปพวกเรา
ได้ไหมเนี่ย
ยังครับตรงนี้อีกนิดครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับ
ให้หนูเขียนช่วยไหมคะ
นั่งเป็นกำลังใจให้ผมก็พอครับ
เรานี่ ยังเด็กอยู่เลย ดูนี่ดูนี่ช่วยดูนี่
น้ำจ้ะพี่
ขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ก็ไม่เบาเลยนะครับ
เอาไปเขียนเลยเอา เนี่ยเขียนตรงลานหน่อย ดีสาวอยู่ได้ตั้งใจเขียนหน่อย ต่อไปเราจะมีลานกิจกรรมแล้วไปเล่นเลย
ร่วมกันสร้างลานเล่นในชุมชนวิถีใหม่ สนับสนุนให้เยาวชนห่างไกลอบายมุขด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม